มาคุยตรงนี้นะครับระหว่างรอแขกผู้เกียรตินะครับน้องเล็กออกไปเอาไมค์ตรงโน้น เรียนเชิญนะครับ อ่า
ซึ่งก็เชื่อว่าน่าจะตอบโจทย์ของ ผู้ที่ ดูแลสุขภาพนะคะจาก รอบด้านนะคะรายล้อมไปด้วยหน่วยงานราชการนะคะซึ่งก็แต่ละที่
ราชการนะครับ ในวันนี้นะครับท่านประธานในพิธีนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา
ท่านหัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข ท่าน สาธารณขออภัยมาณที่นี่ด้วยนะคะแล้วก็เนื่องจากจะกระชับ พิธีการนะคะเนื่องจากตอนนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาเยอะแล้วนะคะถ่ายทอดนโยบายมาถึง ทางภูมิภาคนะคะว่าให้ดูแลนะคะแล้วก็จังหวัดสงขลาเองเนี่ยแล้วก็การดูแลสุขภาพของข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ทั้งนี้จะให้เราได้เปิดบริการให้ประชาชนเนี่ยเข้าถึงบริการรวมทั้งข้าราชการทั้งหลายเนี่ยได้เข้าบริการได้นะคะ ตรวจสุขภาพแล้วก็เราเอาหุ่นฟื้นฟูสมรรถภาพด้วยหุ่นยนต์นะคะมาเราเปิดงานในวันนี้ด้วยค่ะ
จนถึงทางในส่วนของท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดและท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลนะครับที่ ได้เล็งเห็นความสำคัญของครับแล้วก็หลายๆท่านรวมทั้งผมเองด้วยนะไม่มีเวลาที่จะ ไปตรวจสุขภาพหรือว่าอาจจะเป็นแล้วว่าอยากจะ ขอใช้พื้นที่ที่บริเวณด้านใต้ของหอประชุมแห่งนี้นะครับเพื่อคือท่านท่านศาลใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลำดับที่หนึ่งก็น่าจะเชิญท่านอธิบดีไป ไปไปนะครับที่ ทั้งที่อยู่ในภาคราชการและก็ทั้งที่ออกนอก ที่ก็สามารถที่จะมาใช้บริการได้นะครับรวมทั้ง ในส่วนของภาครัฐที่อยู่ใกล้เคียงนะครับก็ต้องบริการดีๆให้กับพวกเราในส่วนของภาคราชการทุกภาคส่วนทั้งที่อยู่ในภาครัฐและก็สงขลาสาขาศูนย์ราชการร่วมกันณบัดนี้ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณท่านผู้ว่านะครับ อ่าเดี๋ยวนะครับ อ่าผมจะให้สัญญาณนะครับ ให้สัญญาณนะครับท่านพยาบาลเมื่อเช้านะ สี่ สามสองหนึ่งตบมือครับ อ่าครับโรงพยาบาลสงขลาสาขาศูนย์ราชการนะครับก็เปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะครับวันนี้นะครับ
หนึ่งสองสามครับ หนึ่งสองสามครับ
อ่านะครับ เรียนเชิญนะครับท่านแขกผู้เกียรติท่านไหนยังไม่ได้ถ่ายรูปนะครับเรียนเชิญนะครับ
ขอขอขออีกรูปหนึ่งครับขออีกรูปหนึ่งครับท่าน ท่านครับขออีกรูปหนึ่งครับ นะครับขอรูป
อ่า
ให้ พวกไขมันตันตัน
ดูแลปอดจะป่วยเป็นโรคตรวจสุขภาพก่อน แล้วนับเป็นโรคก็มาจากนู้นได้
ตา นวดตาสปาตา
โรคตรวจสุขภาพประจำปีตรวจอะไรพิเศษพิเศษแล้วก็มามาใช้บริการตามสิทธิ์
ลองลองมาใช้บริการได้ เป็นเรื่องของปอดค่ะปอดสมรรถภาพปอด ค่ะแล้วก็มีเรื่องของโรคจากการทำงานก็มีคุณหมออาชีวเวชกรรมดูแลให้ นะคะแล้วก็เดี๋ยวไปทางด้าน
อาจจะแจ้งเลื่อนได้หรือว่านัดเอ่อสองครั้งแบบว่าเจาะเลือดก่อนแล้วก็คราวนี้ค่อยมาฟังผลได้
มีมีลูกค้า นัดมาสามสิบ เดี๋ยวเราต้องรีบนัดบ้าง ต้นแก่แพทย์แผนไทยเราอยู่นี่ค่ะ
บ้านด่านเหรอมาอันอันมาที่นี่เลยนะขับรถตรงมาตรงที่ศาลาศาลา
ในห้องตรวจหูก็จะประมาณนี้
ตรงแถวนี้ มาได้ครับแถวหน้าศาลากลางนี่ตอนนี้ตอนนี้อยู่ที่ศาลา